สวัสดีครับ กับผมป๋าเหน่งซัดเต็มข้อขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดที่ สิบสอง จากเกม อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบหก ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดลั่งเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผม คู่นี้แข่งจริงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ตามเวลาในประเทศไทยรับชมได้ทางโมโนแม็กครับผม นิวคาสเซิลรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง แข่ง สิบเอ็ด นัดมี สิบสอง แต้ม หานัดหลังสุดแพ้ สอง นัด ชนะ สาม นัด นัดล่าสุดแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ รั้งอันดับที่ สอง ของตาราง แข่ง สิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบสอง แต้ม หานัดหลังสุดแพ้ หนึ่ง นัด ชนะ สี่ นัดครับผม นัดล่าสุดเอาชนะลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โหสถิติ ค่อนข้างสิดีกว่านะครับ แมนซิตี้ เอาเลยครับ แมนซิตี้เริ่มเคลียร์ก่อนครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับ อยู่ในเสื้อสีฟ้าขาวครับ ชุดเก่งของเขาครับ ส่วนนิวคาสเซิลบุกจากซ้ายไปขวาครับ อยู่ในชุดเก่งคือกันครับ ไล่ขาวดำมาไล่ครับ บุกจากซ้ายไปขวาครับผม เปิดออกมาข้างให้เมอร์ฟี่เลยครับตอนนี้ เมอร์ฟี่ได้บอลลากเข้าไปครับ ลากเข้าไปแล้วก็เปิดมาลูกนี้โจลินตัน โอ้โหเจ้าเสา โจลินตันลูกนี้บอลไปเข้าทางทิปเปียครับไปบูโนกิมาไลไปที่โจลินตันมาที่ บูโนกิมาไล บอลมาเข้าทางโตนาลีครับแหม ลูเบนดีอาร์ต สัดเง่าขึ้นมานะครับ มาติดแช่กีแช่กีตบให้ห้าแล่นไปที่เบิร์นโอ้โหมาตัดบอลไปไหนครับ บังบอลครับโตนาลี บังบอลบักยักครับโอ้โหแต่ก็ส่งผ่านครับไอ้แช่กี มาถึงแช่กีไปโอ้โหโดนตัดโดยโมโนกิมาไลครับออกข้างขวามาเลยครับบูโน่ เรียกวนกลับมาให้โตนาลีเข่ามาให้วอเตอร์มาเดอร์ ออกกราบขวามาที่ให้บูโน่กิมาไลเลยครับโอ้โหวอเตอร์มาเดอร์ลูกนี้ ส่งต่อไปให้เมอร์ฟี่เปิดยาวขึ้นมาโจลิงตันโมโหเทือที่สองบอลออกครับโอ้โห สองเทือแล้วครับแหมเป๊ปยางว่าเบิงลูกทีมนะครับเป็นอย่างคือโดนบุกสองรอบแล้วครับ แหม สิเตะจากเขตประตูครับดอนนารุมา นารุมาส่งไกลๆให้ลูเบนดีอาร์ตครับ มาติอูนูเนสครับ ตักยาวขึ้นมาให้โดกูโดกูเอาบอลในห้าแลนด์ครับ ขึ้นไปโดกูครับ กระชากเลยลูกนี้ ขนานเซ็นไปครับลูกนี้ กระชากเข้ามายังบอทรงครับตบไปให้โฟเดนโฟเดนเอากลับให้โดกู โดกูตอกสนมามาที่ฮาแลนด์ลูกนี้ฮาแลนด์แม่ติดครับ เบิร์นสาดยาวขึ้นมาเลยครับ บอลไปที่นูเนสโอ้โหบอลลงลูกนี้งามครับ โดกูให้โฟเดนไปที่นิโกกอนซาเลสมาที่โอ้โหตะบันลูกนี้ติดเจ้าครับ แหมฮาแลนด์ มาที่นูเนสครับนูเนสมาที่กอนซาเลสมาให้ฮาแลนด์ตบไปแหมสีโฟเดนครับเบิร์น ซัดทิมออกมาเลยครับ เมอร์ฟี่มาให้บูโนกิมาไลโตนาลีโจลิงตัน บูโนกิมาไลให้โจลิงตันครับลูกนี้เลี่ยงไปขึ้นให้เบิร์น เบิร์นขึ้นมาให้โจลิงตัน ออกบอลมาที่วอเทอร์มาเดอร์ครับวอเทอร์มาเดอร์ไปที่บานครับกลับซ้ายเขามาเถอะวอเทอร์มาเดอร์ครับเลี่ยงติดนูเนสไม่โฟเดนเลยครับไปที่โดกู สิเป็นบอลโตกลับของแมนซิตี้ครับโอ้โหโดนโตนาลีสไลด์ลูกนี้แม่สิโดนใบเหลืองย้อนหลังหรือเปล่าครับโบฮูครับ ดอกูให้นิโก้สเลสมาที่ดอกูไปฮาแลนด์ให้โฟเดนครับ เล่นกับโฟเดนครับลูกนี้ โฟเดนเราไปเรามาส่งให้ฮาแลนด์ตบมาโอ้โหติดโจลินตันครับโปบเอาบอลออกมาให้ทิปเปีย ทิปเปียออกขวามาเลยครับเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่เพนลากไปมีพื้นที่ยังไม่มีไผแย่งครับ เขามาโอ้โหเบโนซินวาตัดไปได้ครับ โดกูได้บอลลูกนี้ เลี่ยงไปเลี่ยงมาโดนแย่งแต่ก็เอาบอลขึ้นมาได้ครับนิโกกอนซาเลสมาที่เบโนซินวาแชกีฮาแลนด์ตะบันลูกนี้ <laughs> โอ้โหบอเป็นประตูครับย่างครับย่าง <laughs> ยังมีไผขึ้นน้ำครับ เข้าช่วง เวลาผ่านมายี่สิบสี่นาทีแล้วครับยังมีไผเฮ็ดประตูกันได้ครับผม มาที่โจลิงตันแหมบอลลง มาถึงโตนาลีครับโตนาลีเขามาให้วอเทอร์มาเดอร์ วอเทอร์มาเดอร์ออกซ้ายให้เมอร์ฟี่ครับ เมอร์ฟี่บอทรงครับเห็นมูลำนาตบกลับมาให้บูโนกิมาไลบูโนกิมาไลตะบันด้วยซ้ายลูกนี้ติดดอนนาลูมารับสบายครับ โยนเร็วไปเลยครับ ให้นูเนตตบกลับเข้ามา ลูเบนดิอาร์ตชิปมาให้โดกูดอกูเอาบอลให้ฮาแลนด์มาทีนิโกกอสเลสโฟเดนโอ้โหส่งติดแต่ยังบอลมาได้ให้โดกูโดกูเพนลากเข้ามาเลยครับ ออกบอลให้ฮาแลนด์นิโกกอสเลสครับเล่นก็ดอกูดอกูออกไปกระชากครับว่าตบกาวมาให้นิโกกอสเลสตบมาโฟเดนโฟเดนบังบอลเอาให้โดกูนิโกกอสเลสมาที่ฮาแลนด์พลิกลูกนี้แม่เจ้ามาตัดไปได้ครับ บานได้บอลเลี่ยงออกมานะครับซิโต้ครับ ออกบอลบูโน่กิมาไลให้วอเทอร์มาเลยครับงื้องักส่งให้บาน บานกระชากมาทรงพลาดครับแม่ติดนูเนต เอ้ย โอไลลี่ตบกลับเข้ามาครับนิโกกอนซาเลสเอาบอลมาติดบูโนกิมาไลครับไปที่โจลินตันโจลินตันเอาบอลเข้ามาให้บอลเทอร์มาเดอร์ตะบันลูกนี้แม่ติดครับ แชกียังได้บอลอยู่เลียงวนครับ โฟเดนนิโกกอนซาเลสออกไปโดกูนะครับโดกูเรียกไปเรียกมาส่งติดโตนาลีครับผม บูโนกิมาไลเอาบอลมาเลยไฮเมอร์ฟี่เข้ากลางไปวอเทอร์มาเดอร์โอ้โหไปญาติกันเองครับชนกันบอลโจลิงตันยิงเลยครับลูกนี้ <laughs> ติด โดกูเอาบอลออกมาได้ให้นิโกกอนซาเลสไปที่แชกีแชกีเอาบอลให้โดกูมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เลียงมาให้แชกีแชกีล็อกโอ้โหลูกนี้งามแต่ทรงผิดจังหวะไปให้ทิปเปีย มาที่บูโนกิมาไลครับบอล กิมาไลออกขวามาให้โจลิงตันเข้าไปให้วอเทอร์มาเดอร์ เลียงวนกลับมาให้บูโนกิมาไลเล่นกับบูโนกิมาไลครับเขามาให้บานครับแล้วก็แม่ยิงลูกนี้ไกลโพดครับแต่ก็ติดทิปเปียโมว่าก็ติดคือกันครับ แชกีออกบอลให้ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ออกบอลไปติดเบิร์น บอลมาเข้าทางบาน โจลิงตันออกให้บานไปเลยครับลูกนี้ บานล่อมูเติมครับโอ้โหเบิร์นเติมมาแล้วครับได้บอลกระชากเข้ามาเลยครับ ตบกลับเข้ามาให้บานครับบานงัดลูกนี้ขึ้นมาโอ้โหสลับขายิงโอ้โหดันลูกมาปัดออกไปได้ครับลูกนี้ โอ้โห โคตรมั่นเลยครับ จะได้เต็มมุมครับนิวคาสเซิล นาทีที่สี่สิบสามครับเหลืออีกสองนาที โยนเข้าไปโตนาลีโอ้โหโอเลลีมงตัดขึ้นไปได้โฟเดน สาดเง่าขึ้นมาเลยครับโอ้โหชนครับบักยัก ส้นปิวเลยครับ ที่เปียเอาบอลเข้าไปให้เมอร์ฟี่ตบกลับเข้ามาให้โจลิงตันมาที่วอเทอร์มาเดอร์วอเทอร์มาเดอร์ตากบอลออกกลางขวามาที่เมอร์ฟี่เอาบอลลงครับลูกนี้โอ้โหโชว์โชว์พิวตบกลับเข้ามาให้ มูโนกิมาไล่ไปที่เปียแต่ก็ติดครับแหมซินว่าบอลออกไปเลยครับ กรรมการเป่าดวีดเบิร์ดเวลาครับโอ้โหเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแหมครึ่งแรกโหดมั่นเลยครับ เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังนะครับว่าเกมสิเป็นจังไหนครับ ครึ่งแรกก็มั่นแต่ยังเสมอกันอยู่ครับผม
But his movement needs to be a lot better. Let's hope he improves in the second half.
เอาแล้วครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนิคาสเซิลสิได้เคลียร์ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ เคลียร์มากก็เริ่มต้นทักทายกันเลยครับ บอลออกขาครับ แมนซิตี้สิได้ทุ่มครับ ฟิลโฟเดนมาเอาบอลไปทุ่มครับผม ทุ่มไปให้ลูเบนดีอาร์ เข่ามาให้นิโกกอนซาเลสไปที่โฟเดนอีกเทื่อนึงครับมาที่โดกูให้เบโนซินวามาที่โฟเดนไปให้โดกูอีกเทื่อโดกูลากเข่ากลางมาเลยครับลูกนี้เข่ากลางมาให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์เราไปแล้วมาให้โดกูโดกูงัดไปโฟเอาฮาแลนด์สะบันลูกนี้เข่าไปเลยครับโอ้โหโอ้โหเล่นกับโดกูลูกนี้ครับแม่โคตรงามเลยครับ ยิงสามลูกลูกนี้เป็นประตูครับสำหรับฮาแลนด์ เหตุไทยแมนซิตี้บุกมาคืนนำ ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ นี่ครับให้ฮาแลนด์ ตะบันด้วยขวาครับแม่บอลเสียบเสาสองนะครับ
What a well-constructed
จังหวะมันได้พอดีครับแม่นิโปเกือบปัดได้ครับลูกนี้
Well, Pop's reaction says it all. That's such an important goal in this game.
เอาละครับนิวคาสเซิลสิได้เคลียร์อีกเทือครับเริ่มเกมใหม่ โตนาลีให้บาน บานออกซ้ายไม่เบิร์นครับเบิร์นหยอดกลับเข้ามาให้โตนาลี โตนาลีเลี่ยงไปเข้ากลางไปให้โจลิงตันมาที่บูโนกิมาไลบูโนกิมาไลลากเข้ามาลูกนี่ลากยังบ่มีไผมาแย่งครับลากเข้ามาตบเข้ามาติด วาดิโอครับบอมยาวมาเลยครับเจ้าได้บอลโอ้โหสิตบให้ทิปเปียเรื่องนี้แก้ได้ครับ บอลมาหยุดเมอร์ฟี่ให้ วอเตอร์มาเดอร์วอเตอร์มาเดอร์ขึ้นไปทิปเปีย บูโนกิมาไล ได้บอลเลี่ยงมาโอ้โหเลี่ยงติดครับ บอลมาเข้าทางฮาแลนด์ครับผม ฮาแลนด์ตบกลับเข้ามาติดโตนาลีครับวอเตอร์มาเดินได้บอลต้อง เลี่ยงเข้าไปตบกลับเข้ามาให้โจลินตันวอเตอร์มาเดินเฮ็ดจังไหนแม่ติดกากวาดิโอครับเงื้องักลูกนี่ ทิปเปียอ้าวฟาวครับกรรมการ ไปพาวครับกรรมการ เกิดเอียงขึ้นครับ นิโก้กอนซาเลสออกครับ แล้วก็ไลเดอร์เข้ามาครับผมจำหน้าได้ไลเดอร์เลย ชัวร์ๆสำหรับแมนซิตี้ครับเปียนโตกวาดิโอสาดยาวมาโดกูยังมงได้ให้โฟเดนครับไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เลี่ยงอยู่ครับล่อหมูตบให้ดอกูติดบอทแมนครับแม่ โดกูยังมาญาติบอลไปได้ครับเล่นกันเร็วลุงนี่ บอลเข่าทาง นิวคาสเซิลครับมาโอ้โหติดอีกครับโฟเดนเอาบอลไปได้ส่งมาทิปเปียมาญาติบอลมาเข่าทางเมอร์ฟี่ครับ ทิปเปียได้บอลวนส่งกลับไปเมอร์ฟี่ตบกลับเข้ามาให้บูโนคิมาไล มาที่โตนาลีครับโตนาลีเลี่ยงมาเลยครับลูกนี้ เลี่ยงมาเข่ามาให้วอเทอร์มาเดอร์ลูกนี้เลี่ยงไปเลี่ยงมาแต่ก็ติดครับแม่โดนตัดลมไปเลยครับลูกนี้ บอลมาเข่าทางบักยักฮาแลนด์ครับผมฮาแลนด์เลี่ยงไปลูกนี้ล่อแช่กีเอาบอลเข้าไปครับลากไปเลยครับชิปไปลูกนี้แม่บอทแมนมงออกไปได้ครับโยพ้นเขตอันตรายที่เปียสัตว์ยาวทิมไปเลยครับ แหยดมงครับลูกนี้บอลมาเข้าทางบานครับโอ้โหบานได้บอลครับ โอ้โหลูกนี้ยอดข้างขวามาเลยครับมาถึงเมอร์ฟี่โอ้โหโยนนาผิดหวังครับเข่ามือดอนลาลูว่า บอลโยนออกมาที่โดกู โดกูได้บอลล่าเอาขวามาเลยครับ มีพื้นที่ลูกนี้เอาลากออกมาไม่มีไผ่แยงครับ โดกูลากตัดเข้ามาให้ไลเดอร์มาที่โดกู โดกูให้ไลเดอร์ เบโดซินวา โนซินวาเพิ่นครึ่งบอลอยู่ครับ ครึ่งบอลไปมาอยู่ ส่งคืนไลเดอร์บ่มีสองจอครับโฟเดน โฟเดนโอ้โหติด โจลินตันครับมาที่วอเตอร์มาเดอร์ครับตบมาให้บูโนกิมาไลออกบอลลูกดีออกพลาดครับบอลมาทางโอเลลี่ไปที่ไลเดอร์มาที่ โอ้โหเลนครับเบโรซินวาครับ บอลมาที่แชกี แชกีมาฮาแลนด์ไปที่โดกูโดกูออกมาให้โฟเดนโฟเดนทะลุช่องมาโดกูลูกนี้ไปฮาแลนด์ลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับแมนซิตี้ขึ้นนำเจ้าบ้านแล้วครับ สองลูกครับยิงสี่ลูกเข่าประตูเป็นสองลูกครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับผมแม่ลูกนี้ โอ้โหส่งกันใจกว้างอย่างกับน้ำทะเลครับ ชิปมาลูกนี้ให้โดกู โดกูตบไปให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์ง้างมาจากกรุงเทพเลยครับ ง้างมาแล้วก็เข่าทางขวาครับลูกนี้โอ้โหเบิร์ดซิดลับเลยครับนิกโป เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับโอ้โหอันนี้มันเอียงนี่ บักบ่ เอาครับสีได้เริ่มเคลียร์ไหมครับ
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
นิวคาสเซิล โอ้โหเจ็ด สิบเอ็ดนาทีแล้วครับแชกีได้บอลให้โดกูโดกูออกบอลให้แชกีติดบูโนกิมาไลยังคุกคีกันอยู่แชกีเอาบอลเลี่ยงเข้าไปยิงลูกนี้โอ้โหเป็นประตูครับแม่ โอ้โห แมนซิตี้ออกนำห่างแล้วครับแม่ศูนย์ประตูต่อสาม โดยคนนี้ครับไลอันแชกี เอาอีกครับเอออีกแล้วครับกล้อง นี่ครับแชกีตะบันด้วยซ้ายลูกนี้แม่บดซิดลับเลยนิกโปบ นำห่างแล้วครับตอนนี้ แมนซิตี้
Goal for Manchester City,
ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ
number ten, Rayan Cherki.
เจ้าบ้านบอกสีขอตีไข่แตกครับก่อน สีเบิร์นเวลามาที่เบิร์นครับ เบิร์นเรียกกลับมาโอ้โหเบิร์นตัวตัวสูงหลายครับ โจลิงตันตบเข้ามาให้วอเทอร์มาเดอร์โอ้โหขึ้นหลังไปเลยเจ้า บูโนกิมาไล่หยอดลูกนี้มาที่บานเอาบอลลงบอล อันนี้ครับไก่โตโพดครับบอมออกมาเลยครับ ประตู ที่เปียสีออกครับ อีลันกาเข้าไปครับผม สำหรับนิวคาสเซิลครับ อีลันกานี่ถ้าจำไม่ผิดเด็กเก่าแมนยูนะครับ เบิร์นทุ่มมาให้บานโอ้โหจับบอลบอดีครับติดนูเนสมาที่แชกีออกไปสิ้นว่าเข้ามาให้ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์เพิ่นล่อมูครับกลับเข้ามา มาที่เบนโนซินว่าโอ้โหโดนโตนาลีญาติไปได้แต่บอลมาเข้าทางแมนซิตี้อยู่ตบกลับไปโดกูโดกูล่อมูครับลูกนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมากลับมาให้ไล่เดอมาที่ดอกูครับแหวกเข้าไปลูกนี้แบกเข้าไปตะบันด้วยซ้ายชนเสามาเข้าทางไล่เดอแม่ ออกครับลูกนี้โอ้ติดครับนี่ปบเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับนิวคาสเซิลเอาบานออกครับเอาแรมซี่เข้าแทน โอ้โห เป็นละลอกนะครับ แมนซิตี้นาทีที่แปดสิบครับเหลือสิบนาทีสิเบิดเวลา โฟเดนไฮไลเดอร์ตบมาที่โฟเดนอีกเทือนึงครับเลนซัน เขามาให้ซินว่าโฟเดนได้บอลมาให้ลูเบนดีอาร์มาที่โอ้โห แม่ทำมาถึงฮาแลนด์พีกลูกนี่ได้ยิงแล้วครับบอลมาทีวอเตอร์มาเลยครับบังบอลอยู่เลี่ยงยาวไปครับติดครับ บอลมาอยู่ที่โดกู โดกูเพนลากมาเลยครับสิโตครับลากมางัดไปให้ลูกนี้แช่กีง่ามครับแช่กีบังบอลไว้อยู่ครับโอ้โหพีกออกมาแม่สียิ่งหรือสีทรงโบฮูครับ แต่ก็โดนบอมยาวมาครับ บอลมาอยู่ที่โตนาลี ออกบอลไปวอเตอร์มาเลอร์หยอดออกมาทางกาบซ้ายมาถึงแรมซี่ตบกลับเข้ามาติดนูเนสอีกครับแม่มือดีเล่นบอลดีเลยครับ นิวคาสเซิลบอลมาถึงฮาแลนด์ไปที่แช่กีแช่กีพลิกบอลออกมาเอา มากักกันครับ เขาบ้าซินว่าลูกนี้ดีดเลยครับแม่ใส่ก้อยแม่บอลมันมาคุบครับ ออกครับแม่ยิ่งเป็นละลอกครับ เอาห่อเขาแทนครับผม โอ้โห เอาโดกูออกเอา มามูดเข่าครับผมสำหรับแมนซิตี้นำพางครับ เก็บนักเตะไว้เพื่อนัดหนาครับผมบอมยาวขึ้นมาประตูติดนูเนสครับมามูดเอาบอลเข้ามาให้ไลเดอร์มาที่แชกีแชกีออกไปไบโนซินว่ายังเลี่ยงอยู่ครับเลี่ยงก็ติดบูโนกิมาไลครับเมอร์ฟี่บ้าบอลไปได้มาให้บูโนกิมาไลมาที่โตนาลีออกไปวอเตอร์มาเลอร์มาที่ห่อครับห่อหยอดออกขวามาเลยครับมา อีลังกาครับอีลังกาเพิ่นลากมาเลยครับ ลากมาซับขาหลอกครับแม่แต่ก็ทรงติดโอไลลี่ครับมายัง พระเอกครับแต่ทรงติดยังกับโจรครับ <laughs> อันนี้หยอกเด้อบอลมาแถวท่าฮาแลนด์ไปที่มามูดครับมามูดได้บอลยังมาทรงสับขาหลอกครับติดบูโนคิมาไล โตนาลีเอาบอลออกไปที่แรมซี่ไม่ห่อห่อมาให้วอเตอร์มาเลยครับห่อก็ส่งมาถึงห่อคือกันครับห่อบอลลงเกือบออกครับ ส่งบอลขนานเซนมาเลยให้วอเตอร์มาเลยโอ้โหดูสิเปิดกระติดลูเบนดิอาร์ตครับกรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาตรงนี้เลยครับแม่แมนซิตี้มาเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ศูนย์ประตูต่อสามครับผมโอ้โหเดี๋ยวไปดูมือจริงนะครับ วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับว่าสิเป็นจังไหนครับสุดท้ายนี้ครับว่าใจอย่างที่กับผมได้ว่าผิดไปหยาบค่ายฟังแล้วละค่ายหูครับ รวมถึงอาซื้อนักเตะผิดกับผมขอกราบขอโทษแฟนบอลทั้งสองที่นเดอร์ก่อนสิจากกันไปฝากกดติดตามกดถึกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเนเดอร์มือนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม แหมฮาแลนด์ยิงคนเดียวสองลูกเลย